รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี
รักวัวให้ผูก รักลูกแจกไอโฟน
ปีไม่มีคุย
ไม่มีเงินสาวไม่มอง
รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา รักดีกินถั่ว รักชั่วกินไม่เลือก งามพอขุนคนงามพอแต่ง
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ขี้ขี้ตามช้าง
เห็นช้างขี้วิ่งหนีเร็วมันเหม็น ดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป
ยืนกระต่ายขาเดียว ยืนจนขาลาก
ต่อหน้าต่อตาต่อปากต่อคำ ต่อมาวิ่งหนีแล้ว ตาสีตาสาตาเล็กตาน้อย ตามานาหาปลา
Wow.